สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้เราจะมากวนตีนฟ้าใสกันนะคะ
เหรอคะ
ก็ ว่างอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า โอ้โห ได้กดยังจะ ไม่ยังไม่ได้กดเลยนะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมากวนตีนฟ้าใสกันนะคะ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
โอเค ยังไม่พิมพ์ดีกว่า ก็ กวนตีนฟ้าใสแบบได้ น่าจะสนุกเนาะ โอเค ฟ้าใส ฟ้าใส
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ทำไมไม่ได้ยินนะ โอ้ ตาย ฟ้าใส
ไม่ใช่ตัวเราไปยืม
ฟ้าใสฟ้า
รักไม้นะ
ตายแล้ว
ได้ที่มึงอยู่ไหน
เอ้า โอ้ พิมพ์ดีกว่า
เออได้คืนนี้แหละ
ฟ้าใส
มา แล้วมึงที่ไหน
เออ อาฮ่า
อะไร
นึกออกแล้ว
มาพูดอย่างนี้
กินขี้เปล่า
ไม่ใช่ กูรักมึงคนเดียว จริง
กินได้
ๆที่ไหน
อาฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปจอกไหม เป็นไทย เขาไปเอาแล้วนู่นไป
ขออภัยด้วยค่ะ
เอา
ที่เขา ไปทำเขา
โอ้ ตายแล้ว
เอาท่าไม้
เอ้ย ยังไม่ทันพิมพ์เลย
ฮะ ให้กูตายเลย กูสาบานแล้ว
นึกออกแล้ว
มึงเห็นแกไปให้กูไหม
มีถั่วไหม
กูล็อกบ้านนอนเลย
มีถั่วไหม
ฮะ แล้วทำได้คนตัวเก่งเธอไปไหน
ขออภัยด้วยค่ะ
เอา อีกทีหนึ่ง
ไม่
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง
อะไรมึง
มีถั่วไหม
ไม่ใช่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 กูมึง
มีถั่วไหมมีถั่วไหม
เออ แล้วมึงจะห้ามไม่
ไม่มีค่ะ
มีแค่มึงนั่งในจำเลยอะมึงตายอ่ะ
มีถั่วไหม กวนตีนมากค่ะ
เออ มึงจะจำมาทำไมกูบอกมึงหมดแล้ว เตรียมงานกูทำนะ งานไม่
สรุป
อีเป็ดเป็น
มีถั่วไหม
เอางานที่
เล่นคนเดียวกูบ้าแล้ว
เขาเคยทำงานให้อีก
สรุปมีถั่วไหม
เขาไปเอาที่ต้องให้เข้าไป
มีถั่วไหม
ฟังเลยนะมึง
ขำว่ะ สรุปมีถั่วไหม มีถั่วไหม
นี่ต้องการจะแกล้งฟ้าใสใช่ไหมคะ
โอ๊ยกลัวตายแล้วกันถู มีถั่วไหม เกมนี้โคตรดุกเลยเฮีย มีถั่วไหม
ขออภัยด้วยค่ะ
โอ้ยเฮีย ลืมเติมไม่เอก โอ้ย อยากกัด หูฟ้าใส
ขออภัยด้วยค่ะ
โอ้ยตายแล้วฟ้าใส ก็บ๊ายบายนะคะแค่นี้